วันนี้เรามา review เจ้า Suunto Race กันครับผม ซึ่งต้องบอกว่าออกมาแบบสายฟ้าแลบมากๆเลยนะครับ เรือนนี้เนี่ยผมได้ review เนี่ยก็คือแค่ช่วงเวลาประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง Suunto Race นะครับเป็นซีรีส์ล่าสุดนะครับสาย Performance ของทาง Suunto นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคกันนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เพื่อนๆอยากรู้กันมากๆ ก็คือถ้าเทียบกับ Vertical นะครับ หรือเป็นเรือธงที่เพิ่งออกมาเมื่อเร็วๆนี้ไม่กี่เดือนนี้เองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องเลยแล้วกันนะครับไวๆนะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หลายๆ คนอาจจะเห็นในคลิป unboxing ของผมไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นกล่องกระดาษที่สวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นกล่องกระดาษนะครับทำดูดีมากแล้วก็จะมีนาฬิกานะครับ ถอดวางอยู่ตรงนี้นะอ่ะในกล่องก็จะมีสายมาให้นะครับ กล่องเขาจะสวยๆอย่างนี้เลยนะนะ ก็คือจะแยกตัวเรือนนะครับ แล้วก็จะแยกสายนะครับ แล้วก็จะมีคู่มืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับแถมสติกเกอร์มาด้วยนะ อันนี้เท่มากเลยนะ เมื่อก่อนไม่เคยมีนะ แล้วก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็น fast charging เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นระบบแม่เหล็กเหมือนเดิม อีกฝั่งหนึ่งเป็น ยู เอส บี เอ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สิ่งแรกที่เห็นชัดเจนแตกต่างเลยก็คือหน้าจอ AMOLED นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วหน้าจอ AMOLED เนี่ย Suunto เคยทำมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ไม่เคยทำก็คือใน Suunto เซเว่นเนี่ย ก็เป็นหน้าจอ AMOLED แต่ตอนนั้นเนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Wear โอ เอส นะครับ แต่ว่าสำหรับตัว Suunto Race ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเองนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ข้อดีก็คือทำให้มันไวขึ้นตอบสนองไวขึ้นเสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดแบตนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เขาทำเองทั้งหมดเนี่ย มันทำให้หน้าตา ยู เอ็กซ์ ยู ไอ นะครับ มีความสอดคล้องกับรุ่นเดิมๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นสาวก Suunto อยู่แล้ว เคยใช้งาน Suunto อยู่แล้วเนี่ย เราจะรู้สึกว่าโอเคไม่ได้แตกต่างหรือว่าไม่ได้ต้องมี learning curve หรือว่าการเรียนรู้ใหม่ที่มากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามีสีสันที่สวยขึ้นนะครับผมแล้วก็มีความลื่นไหลขึ้นนะครับ มี always on display ด้วยนะครับ เวลาที่ เราไม่ได้ใช้หรือว่าใส่แขนไว้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้ยกขึ้นมาดูเนี่ย เราสามารถที่จะเปิด always on display ได้นะครับ ก็จะโชว์เป็นเวลานะครับ ซึ่ง always on display เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละ watch face นะครับ แต่ละ watch face ก็จะมี always on display แต่ละแบบนะครับ แล้วก็หน้าจอ AMOLED ของเจ้า Suunto Race นะครับ สว่าง หนึ่งพัน nits นะครับ แต่ว่าพอออกแดดแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากเลยนะครับทำได้ดีแล้วก็สู้แสงได้ดีมากๆนะครับ โดยมาพร้อมกับ Digital Crown นะครับ นี่ให้ดูปุ๊บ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 เห็นไหม มันจะเป็นปุ่มหมุนแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ในนาฬิกา ถ้าเป็น Smart Watch ก็อ่า Apple Watch Coros อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราเคยเห็นกันนะครับ ว่าเป็นปุ่มหมุนเนี่ย ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากๆเลยนะ เพราะมันสะดวกมากนะครับ แล้วก็มันได้feel นาฬิกาจริง ๆ ซึ่งไอ้ปุ่มหมุนหรือ Digital Crown เนี่ย มันเป็นความคลาสสิกของนาฬิกามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับสำหรับผมนะความรู้สึกนะ แล้วก็sensitive ค่อนข้างมากนะครับสำหรับ Digital Crown ของ Suunto นะครับ ก็คือเลื่อนนิดหน่อยก็คือไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแรกๆอาจจะรู้สึกว่า โอ้โหทำไมมันลื่นจังนะ แต่ว่าเออใช้ใช้ไปแล้วมันก็ดี ไม่ต้องหมุนเยอะมันก็เลื่อนได้นะครับ นี่ตึ๊ก ตึ๊ก นะ นะครับต่อมาในด้านวัสดุนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นจอ AMOLED นะครับ แต่ก็ยังเป็นกระจก sapphire นะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าทนทานตามสไตล์ Suunto แน่นอนนะครับ โดยตัวเรือนนะครับจะมีให้เลือก สอง สี สอง วัสดุ ก็คือสี all black นะครับ สีดำล้วน ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเรือนสแตนเลสนะครับ ส่วนสีเงินนะครับจะเป็นสีไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียม charcoal นะครับ เปรียบเทียบให้ดู สอง สีนะครับในแสงแบบธรรมชาติแบบนี้นะ อันนี้ที่ผม REVIEW เป็นแสงธรรมชาตินะ นี่เห็นไหม โดยตัวเรือนเขาก็จะออกเป็นประมาณสีเงินเงินนิดนึงนะครับ ส่วนสายจะเป็นสีเทาเข้มนะครับ สี charcoal นะ ส่วนอันนี้สีดำนะครับ สีดำก็จะเป็น all black เลยนะครับ ดำทั้งหมดทั้งปุ่มทั้งอะไรนะครับ มีขาวๆแค่จุดตรงนี้เล็กๆแค่นี้นะครับ นอกนั้นคือดำล้วนเลยนะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ มีคำว่า Suunto เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบสีดำนะ ก็ไป stainless steel นะครับ ส่วนถ้าใครชอบสีเงินนะครับ ก็ไปไทเทเนียม charcoal นะครับ ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือราคาเหมือนกันนะครับสำหรับไทเทเนียม charcoal เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตัว stainless steel เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างนึงก็คือน้ำหนักนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัว stainless steel นะครับจะหนักกว่านะครับ หนักประมาณ แปดสิบสาม กรัมนะครับ ส่วนตัวที่เป็นไทเทเนียม charcoal เนี่ยนะครับจะหนัก หกสิบเก้า กรัมนะครับ ถามว่ารู้สึกได้ไหมเวลาเราถือเนี่ย เราก็รู้สึกได้นะ ถ้าเทียบกันนะครับ แต่แต่มันก็ไม่ได้หนักมากทั้งคู่นะครับ มาพร้อมกับสาย ยี่สิบสอง มิลแบบ Quick Release นะครับ สมัยนี้ก็จะเป็นมาตรฐานแบบนี้นะครับ Suunto ก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็น Heart Rate Sensor ตัวเดิมนะครับ ฮาร์ดแวร์เดิมกับของ Vertical เลยนะครับผม ซึ่งมาในรอบนี้นะครับสามารถที่จะวัด เอช อาร์ วี ได้นะครับ Heart Rate Variability นะครับ คือเป็นตัวที่เอามาไว้วัดว่าเราเนี่ยร่างกายเราเครียดแค่ไหน มีความเครียดประมาณไหน พร้อมที่จะซ้อมใน session ต่อไปหรือยัง หรือว่าการที่เราซ้อมมาหนักขนาดนี้นะ มีความเครียดเกิดขึ้นขนาดไหน ซึ่งมันทำให้เขาสามารถคำนวณนะครับ นาฬิกาสามารถคำนวณได้ว่าร่างกายเราอยู่ในระดับความฟิตขนาดไหน พร้อมที่จะซ้อมหรือยังนะครับทำให้พวกการคำนวณ training load ต่างๆนะครับ ความหนักในการออกกำลังกายเนี่ยแม่นขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถจับ เอช อาร์ วี ขณะหลับได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครใส่นอนนะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมได้ทดลองแล้วนะครับ มี sleep tracking ที่ดีมากๆนะครับ ดีขึ้นมากนะครับ ก็คือจะแบ่งละเอียดเลยนะครับว่าเป็น หลับลึกหลับตื้นหลับแบบไหนนะครับ เขาจะแบ่งนะครับ แล้วก็จะบอกได้ว่า คุณภาพการนอนของเราเนี่ยมันโอเคหรือมันไม่โอเคนะครับสำหรับการที่เราจะซ้อมต่อไปเนี่ย resource ของร่างกายนะครับ หรือทรัพยากรของร่างกายของเราในแต่ละวันเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ก็เหมือนกับว่า เราชาร์จแบตตอนนอนไปได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็เหนื่อยล้ามากแค่ไหนประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว้าวสำหรับผมมาก และผมไป test มาแล้วด้วยนะ ก็คือเรื่องแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Suunto Race เนี่ยหลายคนเนี่ยจะมองผมเองด้วยนะ จะรู้สึกว่าการที่หน้าจอมันเป็น AMOLED Display นะครับ มันจะเปลืองแบตมากๆนะครับ หน้าจอแบบนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านาฬิกาที่มีหน้าจอ AMOLED แบบนี้นะครับ ส่วนมากแบตไม่ค่อยอึดนะครับ แต่สำหรับ Suunto Race นะครับ ในสเปคนะ บอกว่าสำหรับ Dual Frequency นะครับ อยู่ได้ สี่สิบ ชั่วโมง แต่ผมไปลอง test มาแล้วนะครับ สามสิบเก้า ชั่วโมงนะครับ หมดไปประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยใน rate นี้นะครับที่ผมคำนวณนะอยู่ได้ประมาณ ห้าสิบ กว่าชั่วโมงเลยนะครับ ในโหมด Dual Frequency นะครับ ห้าสิบ กว่าชั่วโมง ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ วิ่ง ร้อย โล ร้อย ไมล์ก็พอนะครับ แต่ว่าคราวนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะขึ้นอยู่กับ condition อื่นๆ อย่างเช่นโดนแสงมากขนาดไหนนะครับ ถ้าออกแดดจัดๆนะครับสำหรับหน้าจอ AMOLED เนี่ยมันจะกินแบตมากๆ เพราะมันต้องเร่งแสงจอเพื่อสู้กับแสงอาทิตย์นะครับ สู้กับความกลางแจ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ระยะ range ของการกินแบตเนี่ยมันก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ออกแดดเยอะ เพราะฉะนั้นมันเลยอยู่ถึง ห้าสิบห้า ชั่วโมงได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าออกแดดจัดๆเลยเนี่ยมันก็อาจจะลดหลั่นลงมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือ สี่สิบ ชั่วโมงที่เป็นสเปคของเขาเนี่ยทำได้แน่ๆนะครับ ที่ผม test นะแน่นอน แล้วก็แบตอึดสุดเลยนะครับ ในโหมด จี พี เอส นะครับ เปิด จี พี เอส ปกตินะครับ แล้วก็ปิด เอช อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหลือเฟือมากๆนะครับ โดยเฉพาะสาย trail ของเรา มันถือว่าเป็นนาฬิกาที่เป็นหน้าจอ AMOLED ที่อึดที่สุดแล้วนะครับ ในตอนนี้นะครับ ไม่มีตัวไหนที่อึดได้มากขนาดนี้นะ สี่สิบ ชั่วโมงในสเปคนะ แต่ในจริงๆแล้วที่ผมไป test อย่างที่ผมบอกมันได้มากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไป แล้วก็ถ้าใช้เป็นนาฬิกาปกตินะครับ อยู่ได้ถึง สิบสอง วันนะครับ ซึ่งผมไป test แล้วน่าจะอยู่ได้ประมาณ สิบ วันนะครับอ่าอันนี้คือเปิดทุกโหมดเลยนะครับ เอช อาร์ tracking ตลอดวันต่างๆ นานานะครับ จะอยู่ได้ประมาณ สิบสอง วันนะครับ หรือ สิบ วันถึง สิบสอง วันนะ แล้วแต่ว่าเราออกแดดมากแค่ไหน ยิ่งออกแดดมากมันก็จะยิ่งเปลืองนะครับ เพราะว่าจอมันต้องเร่งอย่างที่ผมบอกเนาะ มันก็อยู่ได้ประมาณ สิบถึงสิบสอง วันนะครับ หรือถ้าเราไม่เป็น activity tracking นะครับ ปิด เอช อาร์ track ตลอดวันนะครับ มันจะอยู่ได้ถึง ยี่สิบหก วันนะครับ แล้วก็จากสเปคที่สุดโหดเมื่อกี้นะครับทำให้หลายๆ คนเกิดคำถามว่า แล้วถ้าเทียบกับ Suunto Vertical ซึ่งเป็นเรือธงล่ะ มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ เพราะว่า Suunto Vertical เนี่ยราคาก็สูงกว่าพอสมควรนะครับ ออกมาก่อนหน้านี้ไม่นานนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่าเหลือเฟือทุกอย่างนะครับ แถมเป็นจอ AMOLED ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับว่า Suunto Vertical กับ Suunto Race เนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหน้าจอก็ไซส์ใกล้เคียงกันมากๆนะครับเนี่ยเห็นไหมเท่าที่เห็นนะครับ มันอาจจะดูเหมือนเล็กกว่า Vertical นิดหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่าขอบเพราะว่าขอบมันอาจจะบางกว่านะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยไซส์ใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเนี่ยให้ดู เห็นไหมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวไทเทเนียมเหมือนกันนะครับ แต่คนละสีนะ ถ้าสำหรับความรู้สึกของผมนะ ผมมองว่าเขาเหมือนแบบว่าพี่น้องอะกาสลองช้องปีบอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็คือเป็นฝาแฝดนะครับ จริง ๆ แล้ว Suunto Race เนี่ยมันคือการเหมือนกับว่าเอา Suunto Vertical เนี่ยมาปรับนะครับ ไม่ได้ปรับปรุงนะครับ แต่ปรับให้เข้ากับ Target Group ของลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่ง Suunto Vertical เนี่ยเขาจะออกมาเป็น Segment ของ Adventure Watch นะครับ หรือว่านาฬิกาที่ทำการผจญภัยนะครับ ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเน้นกิจกรรมหนักๆ หรือใครที่ต้องออกไป Adventure จริงๆ นะครับ Thru hike นานๆ เป็นเดือนๆ จะต้องชาร์จกับแสงอาทิตย์นะ เพราะว่าเขามีโซล่าเนาะ หรือว่าคนที่ไปออกทะเลนานๆ ปีนภูเขาหิมะหลายๆ วันอะไรเงี้ยครับ เน้นใช้นาฬิกาเป็น survival tool อย่างหนึ่งนะครับ ส่วนทาง Suunto Race เนี่ย จะเป็นแนวที่ปรับเข้ามาให้เข้ากับยุคกับสมัย แล้วก็เป็นเหมาะกับการใช้งาน daily use และสุดสัปดาห์อย่างเงี้ยเรายังสามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมที่มัน hardcore extreme ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย Suunto Race เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ทำกิจกรรมหลากหลายทำกิจกรรมสุดขั้วก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่เชิงเป็น survival tool นะครับ แต่ว่าวิ่ง trail วิ่ง ultra trail อะไรทำได้หมดนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะครับ ระหว่าง Suunto Race นะครับตัวตัวนี้นะครับกับ Suunto Vertical นะครับ อันดับแรกนะครับก็คือหน้าจอนะครับ Suunto Race นะครับจะเป็นหน้าจอ AMOLED Display นะครับ ซึ่งหน้าจอแบบนี้ข้อดีของเขานะครับก็คือสีสันสดใสนะครับ แล้วก็แอนิเมชันที่ลื่นไหลมากๆนะครับ ถามว่าสดใสแค่ไหน ลองนึกภาพจอมือถือของเรานะครับ แล้วก็ถ้าถามผมเนี่ย พอเราได้ใช้หน้าจอ AMOLED เนี่ย เรารู้สึกว่าไอ้หน้าจอแบบเดิมเนี่ยสีมันก็จืดไปเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ไปลองนะ อยากให้ไปเห็นสีสันมันดีมากจริงๆนะครับ ส่วน vertical เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ transflective นะครับ ข้อดีของเขานะครับก็คือประหยัดแบตมากๆ เพราะฉะนั้นมันเลยเหมาะนะครับกับคนที่ adventure สุดขั้วจริงๆนะครับ ไม่ได้สนใจความแฟนซีแต่ต้องการความประหยัดอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ไม่รบกวนสายตามากนะ อันดับต่อมาที่แตกต่างกันก็คือปุ่มนะครับนะ นอกจากหน้าจอแล้วก็มีปุ่มนะครับ ปุ่มกลางเท่านั้นเองนะครับ ซึ่ง Suunto Race เนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเม็ดมะยมน้อง Digital Crown นะครับ ส่วน Suunto Vertical เนี่ยยังจะเป็นปุ่มปกติอยู่นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะนะว่าใครชอบแบบไหนนะครับแบบไหนมันสะดวกกว่ากันนะครับ มันก็แตกต่างกันในการใช้งานอะเนาะ ถ้าเป็นแบบปุ่มธรรมดามันก็simple ทั่วๆไป แล้วก็มีความค่อนข้างที่จะทนทานนะครับปัญหาน้อยนะ แต่สำหรับ Digital Crown เนี่ยมันก็เป็นความสะดวกอีกอย่างหนึ่งอะ่ะ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับ ต่อมานะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ Suunto Race อย่างที่บอกว่า Dual Frequency อยู่ได้ สี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งมันก็เหลือเฟือแล้วนะ แต่ Suunto Vertical เนี่ยก็คือมากไปกว่านั้นอีกก็คือ หกสิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ max สุดได้ถึง ห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ ส่วน Suunto Race เนี่ย max สุดได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนี่ก็คือความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่เป็นแบบสายอึดสุดขั้วก็ต้องไปทาง Vertical อยู่แล้วนะ อันนี้คือผมพูดว่ามันไม่มีทางเลือกนะครับ แต่สำหรับพวกเรานะครับ นักวิ่ง trail นักวิ่ง ultra เนี่ย สี่สิบ ชั่วโมงเนี่ยมันเหลือๆ ซึ่งที่ผมไป test มาเนี่ยมันเกินด้วยนะ มัน ห้าสิบ กว่าชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งร้อยไมล์เนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เราก็เลือก Solar Charging นะครับ ทางฝั่ง Suunto Race เนี่ยไม่ได้มีตัวไหนที่เป็น Solar Charging นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเข้ามาแบบพวกฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจนะครับที่ผม ไปลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันโอเคนะครับ อันดับแรกคือในส่วนของไฟฉายนะครับ ไฟฉายเนี่ยมีมาตั้งแต่ใน Vertical แล้วนะครับ แต่ใน Suunto Race เนี่ยเนื่องจากมันเป็นจอ AMOLED Display เนี่ยพอเปิดไฟฉายเนี่ยมันสว่างมากๆเลยนะ โดยไฟฉายของเขาเนี่ยจะเป็นการเปิดจากหน้าจอนะครับ ไม่ได้เป็นไฟฉายที่เป็นไฟฉายต่างหากนะ มันเป็นการทำหน้าจอเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็เร่งแสงหน้าจอสุดนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะนี่คือ flashlight นะครับนี่กดเข้าไป นี่สว่างมากๆจริง ดูแบบนี้อาจจะรู้สึกเฉยๆ แต่จริงๆ มันสว่างแบบสว่างมากๆนะครับ เอาไว้หากุญแจหรือเอาไว้ดูแผนที่อะไรกลางคืนเนี่ยโอเค work มากนะครับ แล้วก็มีสามารถตั้ง shortcut ได้นะครับ ว่ากดปุ่มล่างขวาเป็นอะไร กดปุ่มบนขวาค้างเป็นอะไรแบบนี้นะครับทำให้มันสะดวกมากขึ้นนะครับ มี Find My Phone นะครับ ค้นหาโทรศัพท์เวลาใครที่ชอบทำโทรศัพท์หายอะนะ หรือไปวางทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย เราสามารถที่จะกดจากนาฬิกานะครับ แล้วมันก็จะไปดังที่โทรศัพท์ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบอะไรเล็กๆน้อยๆที่เพิ่มมานะครับ แล้วก็พวก metric การวัด performance ของร่างกายไม่ว่าจะเป็น ซี ที แอล ที เอส เอส หรือว่า ที เอส บี นะครับ หลายคนเนี่ยสงสัยว่าไอ้ที่ผมพูดเนี่ยเหล่านี้มันคืออะไรจริงๆ แล้วมันคืออัลกอริทึมนะครับ ถ้าใครเคยเห็นนะครับใน Training Peaks นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่สำหรับโค้ชนะครับสำหรับนักกีฬาดังๆเขาใช้กันนะครับ ใน Suunto เนี่ยเป็นการคำนวณแบบเดียวกันนะครับ เป็นลิขสิทธิ์ที่เป็นใช้จาก Training Peaks เลยนะ หลายคนอาจจะไม่ได้พูดถึงตรงนี้ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยคนอื่นๆที่ไม่ได้ใช้ Suunto เนี่ยถ้าจะใช้ Training Peaks ก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่สำหรับคนที่ใช้ Suunto เนี่ยเขาใช้อัลกอริทึมเดียวกันกับ Training Peaks ในการคำนวณพวกนี้นะครับ อันนี้ผมจะไม่ลงลึกก็แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ในวงการการซ้อมการอะไร performance ต่างๆเนี่ยจะรู้ว่า Training Peaks เนี่ยเขาคืออันดับหนึ่งของการที่แบบว่าเป็น coaching ออนไลน์นะครับ จะรวมโค้ชไว้ในนั้นนะครับ จะรวมการคำนวณที่แบบเจ๋งๆ ไว้ในนั้นทุกอย่างนะครับ แต่สำหรับ Suunto เนี่ยถ้าใครซื้อนาฬิกา Suunto เนี่ยก็คือจะได้อัลกอริทึมนั้นไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียเงินเพิ่มซื้อ Training Peaks นะครับ แล้วก็มีพวก Stand up reminder นะครับ หรือว่าเตือนให้เรายืนเวลาที่เรานั่งทำงานนานๆ เห็นไหมฮะ มันเหมาะกับมนุษย์ออฟฟิศอย่างเราหรือว่าคนที่ไม่ได้แบบว่า <laughs> ไปออกกำลังกายตลอดเวลานะ นั่งทำงานอยู่ในห้องทำงานเนี่ยมันก็จะเตือนให้เราลุกนู่นนี่นั่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย target group ของ Suunto Race เนี่ยเขาก็คือคนพวกเราปกตินะครับ เพียงแต่ว่าสามารถที่จะไปทำกิจกรรมหนักๆ หรือว่าสุดขั้ว adventure ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอ้ยผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสรุปเลยแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างในความคิดผมของเรา Suunto Race นะครับสำหรับในมุมของนักวิ่ง trail นักวิ่ง ultra trail นะครับ ผมมองว่า Suunto Race นี่แหละ เป็นตัวที่เหมาะที่สุดแล้วถ้าใครจะซื้อในตอนนี้นะครับผมเนื่องจากราคาก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันที่ให้มาเนี่ยสามารถที่จะครอบคลุมนะครับ หรือว่าเรียกได้ว่าเหลือเฟือในกับทุกๆกิจกรรมที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะวิ่งร้อยโลร้อยไมล์แต่ถ้าใครจะไปวิ่งแบบสองร้อยห้าสิบโลสามร้อยโลอะไรอย่างเงี้ยผมก็แนะนำให้มองไปที่ Suunto Vertical นะ เราก็จะปัญหาน้อยกว่า ไม่ต้องมาคอยชาร์จในระหว่าง race นะครับ แต่สำหรับใครที่วิ่งไม่เกินร้อยไมล์นะครับ ซึ่งร้อยไมล์มันก็เยอะมากๆแล้วนะ สนามในประเทศไทยที่เกินร้อยไมล์ก็แทบไม่มีนะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า Suunto Race เนี่ย ณ ตอนนี้เป็นตัวที่ครบเครื่องในเรื่องของ overall ที่สุดแล้วนะครับ ทุกๆอย่างเลยนะครับ ครบเครื่องมากๆนะครับ โอเคผมก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวลากันไปเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย